บทที่สิบแปด บทที่สิบแปด เหตุผลที่ล้มเหลวในธุรกิจ สู่พิชิตความสำเร็จ เหตุผลที่ล้มเหลวในธุรกิจ สู่พิชิตความสำเร็จ ผู้ใช้นามปากกาเจ้าชายอารมณ์ดีได้โพสต์ข้อความไว้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด คอ ศ สองพันแปด ที่เว็บ โดยได้กล่าวถึงเหตุผล ห้าสิบ ประการที่ก่อให้เกิดความล้มเหลวของการทำธุรกิจเครือข่าย เหตุผล ห้าสิบ ประการที่ก่อให้เกิดความล้มเหลวของการทำธุรกิจเครือข่าย เราลองมาดูกันสิว่าจะมีสักกี่ข้อที่ทำให้ล้มเหลวในธุรกิจแห่งความหวังหรือความฝันกัน หนึ่ง การไม่มีจุดมุ่งหมายใดๆที่เขียนออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรทำให้ไม่รู้เลยว่าเขาต้องการอะไรในชีวิต สอง ไม่มีทิศทางวิสัยทัศน์หรือความฝันใดๆทำให้สับสนและหลงทาง สาม ไม่มีการกำหนดให้มีพันธสัญญาอย่างเป็นทางการกับธุรกิจ ด้วยเหตุนี้จะไม่ก่อให้เกิดการลงมือทำอย่างต่ออย่างจริงจัง สี่ ล้มเลิกล้มความพยายามเร็วเกินไปมักจะถอนตัวภายใน เก้าสิบ วันแรก ห้า เกียจคร้านต้องการจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากดาวไลน์ของตนโดยไม่คิดจะทำอะไรเลย หก ไม่จัดตั้งให้มีฐานการค้าปลีกในธุรกิจ เจ็ด ไม่ทำงานอย่างสม่ำเสมอ แปด ไม่พอใจรายได้ของอัพไลน์หยุดการขายเพื่อขัดขวางไม่ให้อัพไลน์ได้รับโบนัสจากผลผลิตของตนถือเป็นทัศนคติที่ทำลายตนเองอย่างหนึ่ง เก้า มักจะกล่าวโทษและหาความผิดกับบริษัทสินค้าแผนการตลาดการขาดการสนับสนุนจากอัพไลน์เป็นต้น โดยไม่ได้สำนึกว่าหากผู้อื่นประสบความสำเร็จภายใต้สถานการณ์คล้ายๆกันนี้ เขาก็สามารถทำได้เช่นกัน สิบ หวังลมๆแล้งๆจากความพยายามเพียงเล็กน้อยที่ตนได้ทำไว้ สิบ สิบเอ็ด มีความอดทนไม่เพียงพอต้องการเงินก้อนโตในระยะเวลาที่สั้นเกินไปโดยขาดความกระตือรือร้นในการทำในสิ่งที่จำเป็น สิบสอง บ่นมากเกินไปและประพฤติตนคล้ายเด็กเล็กๆที่มักร้องไห้โยเยเป็นนักขายที่ไร้ผลงาน สิบสาม รับอิทธิพลในความคิดเห็นแง่ลบได้อย่างง่ายๆจากสมาชิกในครอบครัวญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงมิได้ฟังจากด้านบวกคิดด้วยตนเองไม่ได้ สิบสี่ มักจะหาข้อแก้ตัวเสมอ สิบห้า คิดว่าตนรู้ดีไปหมดทุกเรื่อง สิบหก มักจะย้ายบริษัทบ่อยๆโดยที่ยังไม่มีผลงานอะไรเลย ไม่เคยทำยอดขายสูงๆได้ สิบเจ็ด ต้องการเพียงสนับสนุนนักขายที่มีผลงานดีเด่น แทนที่จะเรียนรู้ว่าต้องทำอย่างไรจึงจะกลายเป็นเช่น เขาผู้นั้นได้ หากได้รับการสนับสนุนจากยอดนักขายจะเป็นการดีกว่าที่ จะไปสนับสนุนยอดนักขาย ด้วยวิธีนั้นคุณจะสามารถเรียนรู้ว่านักขายดีเด่นเขาประสบความสำเร็จกันอย่างไร สิบแปด ไม่มีความเป็นระเบียบ เสียเวลามากมายในการหาเอกสารโต๊ะทำงานรก สิบเก้า มีระบบการจดบันทึกข้อมูลที่ไม่ดี ยี่สิบ ให้ความสนใจเพียงกำไรส่วนตัวเท่านั้นไม่มีความเอาใจใส่ในความต้องการของลูกค้าและดาวน์ไลน์ ยี่สิบเอ็ด ไม่ทราบวิธีประสบความสำเร็จในการตลาดเครือข่ายและไม่สนใจที่จะเรียนรู้ ยี่สิบสอง ลูกค้าหรือดาวน์ไลน์เขาหาได้ยาก ยี่สิบสาม ไม่โทรกลับในทันที ยี่สิบสี่ พลาดในการรักษาข้อตกลงและนัดหมายและยังไม่ให้ เหตุผลอีกด้วย ยี่สิบห้า ไม่ติดตามผลผู้มุ่งหวังและลูกค้าไม่แสดง ความเอาใจใส่ ยี่สิบหก เสียกำลังใจกับปัญหาและความไม่สะดวกเล็กๆน้อยๆ ยี่สิบเจ็ด พูดให้ ร้ายบริษัทอื่นๆทำให้หมดความเชื่อถือ ยี่สิบแปด ไม่มีความจริงจังที่จะทำ ยี่สิบเก้า ขาดแคลน ขาดความเคารพนับถือในตนเองมักขับรถ รกๆสกปรกไม่ขัดเงาไม่เคย สำนึกว่าผู้มุ่งหวังจะมองว่าคนคนนี้ไม่มีความเคารพนับถือในตนเองเลย สามสิบ แจกจ่ายข้อมูลที่ดูแล้วไม่น่าเชื่อถือหยุงหยิงและขาดคุณภาพ สามสิบเอ็ด นำเสนอ ตัวอย่างประโยชน์ของสินค้าที่ไม่ได้ความ ให้ลูกค้าฟัง สามสิบสอง ไม่มีความเชื่อถือในตัวในตัวสินค้า สามสิบสาม ไม่จัดการกับคำติชมของลูกค้าหรือดาวน์ไลน์ สามสิบสี่ ไม่สนใจหรือไม่กล่าวคำชม ความสำเร็จหรือผลการทำงานของดาวน์ไลน์เห็นแก่ตัวมากเกินไป สามสิบห้า มักจะอยู่ในสังคมที่มีทัศนคติในทางลบแทนที่จะอยู่กับบุคคลที่สามารถทำยอดได้สูงสุด พึงระลึกไว้ว่านกประเภทเดียวกันมักจะอยู่ด้วยกัน สามสิบหก ไม่กระจายข้อมูลที่มีความเร่งด่วนไปสู่ดาวน์ไลน์ในทันที สามสิบเจ็ด ใช้เวลามากเกินไปในการจัดระเบียบและใช้เวลาน้อยเกินไปในการพูดคุยกับผู้มุ่งหวังหรือลูกค้า ทำให้มีนิสัยที่หลีกเลี่ยงที่จะพบปะผู้คน สามสิบแปด คาดหวังว่าจะได้รับสิ่งที่ดีพร้อมกับจากบริษัทที่เพิ่งเข้าไปทำงาน โดยปราศจากความสำนึกว่านั่นเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลา สามสิบเก้า ไม่ใช้เวลาในการวางแผนเพื่อความสำเร็จทางธุรกิจ สี่สิบ ไม่มีบุคลิกลักษณะของมืออาชีพ สี่สิบเอ็ด ไม่ติดตามข่าวหรือเหตุการณ์ในการในวงการธุรกิจเลย สี่สิบสอง ไม่มีความพร้อมทางร่างกาย สี่สิบสาม ไม่ฝ่าฟันที่จะทำให้ดีที่สุด สี่สิบสี่ หูเบาเชื่อข่าวลือไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงทำให้ถูกหลอกได้ง่ายๆ สี่สิบห้า อยู่ในโปรแกรมการตลาดที่ไม่ถูกต้อง สี่สิบหก ไม่มีความเชื่ออย่างแท้จริงว่าผลที่จะเกิดขึ้นมาจากการกระทำของตัวเราเอง สี่สิบเจ็ด เข้าไปเกี่ยวข้องกับการตลาดแบบลูกโซ่แบบพีระมิดที่ผิดกฎหมายและโครงการร้อยเล่ห์เพทูบายอื่นๆ สี่สิบแปด หวังพึ่งแต่การกะ กากเด่นที่กระเด็นจาก มาจากความพยายามของผู้อื่นต้องการบางสิ่งบางอย่างโดยไม่ทำอะไรเลย สี่สิบเก้า ไม่ต้องการเสี่ยงเช่นการลงทุนใน การโฆษณาเฝ้าแต่รอคอยและดูสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเองแทนที่จะทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้น ห้าสิบ เมื่อถูกปฏิเสธก็หมดความพยายามเอาดื้อๆไม่ยอมเป็นฝ่ายโทรหาคนอื่นอื่นก่อน กลยุทธ์และเทคนิคในการแก้ไขปัญหาหรือความล้มเหลว กลยุทธ์และเทคนิคในการแก้ไขปัญหาหรือความล้มเหลว กลยุทธ์และเทคนิคในการแก้ไขความล้มเหลว แก้ไขไม่ให้ผิดพลาดหรือสกัดจุดบอดมุ่งสู่ความเป็นยอดเศรษฐีข้อขอเสนอรูปแบบต่างๆดังนี้ในบทที่ผู้เขียนได้กล่าวขึ้นถึงบทที่ว่าทำไมลุย เอ็ม แอล ทำ เอ็ม แอล เอ็ม แล้วไม่รวยในข้อแรกเลยบอกว่าแพ้ภัยตัวเอง แพ้ภัยตัวเองนักขายตรงที่ ลุยแล้วไม่รวยด้วยเหตุผลของการแพ้ภัยตัวเองมีสาเหตุหรือมี ที่ ที่มาหลายๆประการจับปลาหลายมือจับปลาหลายมือขายหลายอย่างแต่เอาดีไม่ได้สักอย่าง เพราะขาดทักษะการบริหารคนและบริหารเวลาไม่เป็น ไม่เชื่อถือบริษัท ไม่เชื่อถือบริษัท มีทัศนคติที่ไม่ดีต่อองค์กรทำงานไปตำหนิบริษัทของตนให้ ทีมงานฟังด้วยความกดดันหลายๆประการ ซึ่งเท่ากับเป็นการ เลื้อย เลื่อยขาเก้าอี้ตัวเอง ไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ไม่เอาจริง จัง มัวแต่ทำเล่นๆ หรือมีนิสัยทำงานที่ไม่ดี เก่งแต่ข้ออ้าง เก่งแต่ข้ออ้างกล่าวคำแก้ตัวเสมอ แต่ขาดวินัยในการทำงาน ผัดวันประกันพรุ่งอยู่เสมอ ทำอย่างขาดแรงจูงใจ ทำอย่างขาดแรงจูงใจ ไม่มีความต้องการ ไม่ทุ่มเทต่องาน ขาดเป้าหมาย ขาดความทะเยอทะยาน และขาดจุดมุ่งหมายในการทำงาน ไม่เข้าใจรูปแบบ ไม่เข้าใจรูปแบบ คือไม่เข้าใจว่ารูปรูปแบบของความสำเร็จทางธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ต้องอาศัยเวลาผ่าน หก เดือนหรืออย่างเร็วๆก็ สาม เดือนผ่านไปแล้ว ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะต้องให้ความสำคัญกับการประชุม ประชุมแล้วก็ประชุมพยายามเรียนรู้หลากหลายรูปแบบของความสำเร็จทางธุรกิจ การหาวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ การหาวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ การแก้ไขปัญหาควรจะต้องกระทำอย่างมีขั้นตอนเพื่อให้การแก้ปัญหาเกิดประสิทธิภาพและไม่ควรทำในลักษณะที่เกิดที่แก้ไขปัญหาหนึ่งแต่ไปสร้างปัญหาอื่นๆตามมาอีก การคิดหาวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบควรจะต้องกระทำเป็นขั้นตอนคือ ยอมรับว่ามีปัญหาเกิดขึ้นและต้องหาทางแก้ไข การระบุปัญหาอย่างชัดเจน การวิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหา การพิจารณาหาวิธีการแก้ไขหลายๆทาง การทดสอบความเป็นไปได้ของวิธีการต่างๆ เลือกวิธีการที่ดีที่สุดและเป็นไปได้ วางแผนปฏิบัติการลงมือปฏิบัติตามแผน ประเมินผลโดยการเปรียบเทียบกับเป้าหมายเป็นสำคัญ ในกรณีที่ได้ผลลัพธ์ไม่ตรงกับเป้าหมาย ก็จะต้องวางแผนและลงมือแก้ไขใหม่ ซึ่งจะต้องมีการวิเคราะห์การตัดสินใจด้วยการประเมินทางเลือกอย่างเป็นขั้นตอน คือจะต้องทำความเข้าใจในการเลือกวิธีการแก้ไขให้ดี แนวทางในการตัดสินใจที่ดี แนวทางในการตัดสินใจที่ดี แนวทางที่ดีมีห้าขั้นตอนง่ายๆ คือ เก็บรวบรวมข้อมูลหรือข้อเท็จจริงเสียก่อน พิจารณาหรือปรึกษาหาปรึกษาหารือข้อมูลที่เกี่ยวข้อง พิจารณาให้รอบคอบแล้วตัดสินใจ สื่อสารหรือบอกกล่าวผลการตัดสินใจให้ผู้อื่นทราบ ตรวจสอบและติดตามผลการตัดสินใจ ขั้นตอนในการตัดสินใจ ขั้นตอนในการตัดสินใจ ผู้เขียนขอชี้แจงขั้นตอนการตัดสินใจ เพื่อให้แนวทางที่เหมาะสม ซึ่งก็คล้ายๆกับแนวทางการตัดสินใจที่ดีมีขั้นตอนดังนี้ กำหนดเป้าหมายหรือผลลัพธ์ที่ต้องการในการตัดสินใจ จัดลำดับความสำคัญของเป้าหมายว่าอะไรต้องการและอะไรจำเป็น เช่น ความจำเป็นได้แก่ค่าใช้จ่ายไม่เกิน บาท ความต้องการได้แก่ต้องการใช้คนน้อยกว่ากำหนดที่มีกำหนดหรือหาหาทางเลือกไว้เพื่อพิจารณา เช่น เลือกสินค้าไว้สองตัวหรือส่วนประกอบบางอย่างไว้เลือกวิเคราะห์ ทางเลือกเปรียบเทียบกับเป้าหมายในข้อหนึ่งเพื่อตัดสินใจเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดเป็นการตัดสินใจที่ตั้งใจไว้ ประเมินผลที่จะตามมาของการตัดสินใจที่ตั้งใจไว้ ในโลกธุรกิจที่มีการแข่งขันในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นงานผลิต งานขาย การบริการ หรืออื่นๆ ทั้งในภาครัฐและองค์กรธุรกิจของเอกชนก็ตามแท้ ที่จริงเป็นการแข่งขันกันในด้านความสามารถของแต่ละองค์กร ซึ่งชีวิตในการปฏิบัติงานประจำวันของพนักงานในองค์กรนั้น ทั้งในระดับบริหารและปฏิบัติการก็ตาม ต่างก็จะพบกับการแก้ไขปัญหาและการตัดสินใจอยู่เป็นประจำ ซึ่งความสามารถขององค์กรนั้น ซึ่งอยู่กับความสามารถของบุคคลแต่ละคนในการแก้ไขปัญหาหรือทำการตัดสินใจอย่างถูกต้องและรวดเร็วกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง การแก้ไขปัญหาหรือการตัดสินใจอย่างผิดพลาด ย่อมจะนำมาซึ่งความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อองค์กรนั้นๆ โดยเฉพาะในสภาวะปัจจุบันมีที่มีความสลับซับซ้อนมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลามีการแข่งขันสูง ดังนั้นผลลัพธ์ของการแก้ไขปัญหาและการตัดสินใจจึงอาจจะส่งผลต่อองค์กรได้มากกว่าเดิมที่ผ่านมา